สิ่งมีชีวิตต่างๆที่ดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น จะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือแหล่งที่อยู่อาศัย ดังนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์จึงต้องมีโครงสร้าง และลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตกับแหล่งที่อยู่นั้น ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้สามารถอาศัยอยู่หาอาหารและดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในแหล่งที่อยู่นั้น สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดๆก็ตาม จะมีการปรับโครงสร้างหรือมีลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้น เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ ซึ่งพืชและสัตว์ต่างๆอาจมีโครงสร้างหรือมีลักษณะที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันไป ดังนี้ โครงสร้างของพืชที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ แหล่งที่อยู่ของพืชแต่ละแหล่งมีลักษณะแตกต่างกัน เช่นในน้ำบนบกทะเลทรายชายหาด ดังนั้นพืชที่เกิดขึ้นในแหล่งที่อยู่แตกต่างกัน จึงมีโครงสร้างหรือมีลักษณะแตกต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆ ตัวอย่างเช่น ผักตบชวาเป็นพืชที่ขึ้นในน้ำ มีโคนก้านพองออกภายในมีโพรงอากาศ ทำให้ลำต้นมีน้ำหนักเบาและลอยน้ำได้ดี กระบองเพชร เป็นพืชที่ขึ้นตามทะเลทรายที่แห้งแล้ง จึงปรับโครงสร้างให้มีลำต้นหนาเพื่อกักเก็บน้ำ ใบเปลี่ยนเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ และมีรากแผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำได้มาก โกงกาง เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน จึงปรับโครงสร้างให้มีรากค้ำจุนลำต้น เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้มได้ง่ายเมื่อมีน้ำทะเลซัดชายฝั่งหรือเมื่อน้ำทะเลขึ้นและลง บัว เป็นพืชน้ำที่ขึ้นอยู่ในดินเหนียวและที่มีน้ำท่วมขังตลอดเวลา จึงมีโครงสร้างลำต้นเป็นโพรงอากาศเพื่อให้ลำต้นเบาและลอยน้ำได้ โครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่แตกต่างกัน จะมีโครงสร้างหรือลักษณะแตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆ ตัวอย่างเช่น ตั๊กแตนใบไม้ เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้ จึงมีโครงสร้างลำตัวสีเขียวและมีรูปร่างเหมือนใบไม้ที่เกาะอยู่ หมีขั้วโลก เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นมาก จึงปรับโครงสร้างให้มีขนหนาฟู อุ้งเท้าหนาและมีไขมันสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวหนังมาก ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดี อูฐ เป็นสัตว์ที่อาศัยในบริเวณทะเลทราย มีขนตายาวทำให้ทรายเข้าตาได้ยาก มีหนอกไว้สะสมไขมันเพื่อดึงมาใช้เวลาไม่มีอาหาร มีขายาวสูงจากพื้นและกีบเท้าแบนออก เหมาะสำหรับเดินบนทรายและมีขนเกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดี ปลา ปลาอาศัยอยู่ในน้ำมีทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม ปลามีรูปร่างเรียวยาวลำตัวแบนเพื่อให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ปลาต่างๆใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวในการเคลื่อนที่ในน้ำ ครีบของปลามีห้าชนิดคือครีบอกครีบท้องครีบหลัง ครีบก้นและครีบหาง นอกจากนี้แล้วในสัตว์บางชนิดยังมีการปรับตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม เรียกว่าการพรางตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีจากศัตรู หรืออาจเป็นการหลอกล่อให้เหยื่อตายใจ เช่นกิ้งก่าคาเมเลียนสามารถเปลี่ยนสีผิวหนังเป็นสีต่างๆเพื่อการสื่อสารเกี้ยวพาราสีหรือการต่อสู้ ส่วนสัตว์บางชนิดสามารถทำตัวเลียนแบบให้มีรูปร่างหรือมีลักษณะสีสันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น เพื่อหลอกล่อให้สัตว์ต่างๆที่เป็นผู้ล่าให้เข้าใจผิด เช่นผีเสื้อกระทกรกธรรมดาซึ่งเป็นผีเสื้อที่ไม่มีพิษ จึงเลียนแบบลวดลายปีกให้คล้ายกับผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดาที่มีพิษ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกผู้ล่าจับกินเป็นอาหาร